หญิงสาวกำลังเตรียมตัวแต่งงานอย่างมีความสุข จู่ๆถุงเครื่องรางที่คุณยายทิ้งไว้กลับส่งสัญญาณเตือนว่าหนีไปให้ไกล เธอมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง แต่ก็คาดไม่ออกว่าใครกันที่อาจคิดร้ายกับเธอในวันแต่งงาน คุณยายของเธอเคยเป็นปรมาจารย์ด้านโหราศาสตร์จีนชื่อดัง มีชื่อเสียงเรื่องการพยากรณ์เหตุร้ายและช่วยชีวิตผู้คนโดยไม่เคยพลาดเลยสักครั้ง ครั้งล่าสุดเธอรอดตายมาได้ก็เพราะหนึ่งในเครื่องรางเหล่านี้ ดังนั้นครั้งนี้เธอจึงไม่กล้าละเลย เธอระลึกถึงคำพูดสุดท้ายของคุณยาย โชคชะตาของเธอจะเจอกับเคราะห์ร้ายใหญ่สามครั้ง และมีเพียงถุงเครื่องรางสามใบเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้ ถุงแรกต้องมอบให้กับคนที่เจ็ดสิบที่มาไหว้ศพหลังการจากไปของคุณยาย ถุงที่สองให้เปิดในวันแต่งงานของเธอ แม่ของเธอไม่ใส่ใจคิดว่าคุณยายแก่จนเลอะเลือน แต่หญิงสาวกลับจำคำพูดนั้นได้ขึ้นใจ ในวันงานศพเธอนั่งอยู่หน้าโต๊ะบูชานับแขกที่มาแต่ละคน เมื่อแขกคนที่หกสิบเก้ามากราบไหว้แล้วจากไปฝูงชนก็บางลงโต๊ะบูชาก็ใกล้จะถูกรื้อ ในตอนนั้นเองชายคนหนึ่งในชุดดำใส่หมวกเดินเข้ามา เขาเงียบๆเข้าไปจุดธูป จากนั้นก็หันหลังเดินออกไปพร้อมกับร่มในมือ หญิงสาวรีบวิ่งตามเขา มือสั่นเทาในขณะที่ยื่นถุงเครื่องรางให้เขา เมื่อชายคนนั้นเปิดดูและอ่านข้อความข้างใน สีหน้าก็ซีดเผือดก่อนจะวิ่งหนีไปทันที หญิงสาวยืนงงอยู่ตรงนั้น เธอหยิบกระดาษจากในถุงขึ้นมาอ่าน และหลังจากได้อ่านข้อความนั้นใบหน้าของเธอก็ซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว แม่ของเธอตกใจรีบแย่งกระดาษจากมือลูกมาอ่าน แต่มันก็เป็นแค่รายชื่อ เธอไม่เข้าใจว่าอะไรน่ากลัวนักหนาในกระดาษใบนั้น จนกระทั่งหญิงข้างบ้านเดินเข้ามาเหลือบมองรายชื่อแล้วอุทานด้วยความตกใจ นี่มันชื่อของเด็กผู้หญิงที่เพิ่งถูกพบว่าถูกข่มขืนและฆ่าไปเมื่อไม่นานมานี้ทั้งหมดเลยนี่ เธอเสริมว่าเด็กสาวเหล่านั้นถูกฆ่าตอนกลางคืนและสภาพศพก็น่าสยดสยอง แม่ของเธอถึงกับตัวแข็งไปด้วยความหนาวเย็น เธอพลิกกระดาษแผ่นนั้นกลับ และสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ชื่อของลูกสาวเธออยู่ลำดับสุดท้ายในรายชื่อ